สวัสดีค่ะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นสิ่งที่เราควรรู้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บาดเจ็บเสียชีวิต และเพื่อให้ผู้ป่วยกลับสู่สภาพเดิมได้โดยเร็ว นอกจากนี้ยังสามารถลดอาการบาดเจ็บได้ และไม่ให้ผู้ป่วยได้รับอันตรายเพิ่มขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าหากเราได้รับการปฐมพยาบาลที่ผิดวิธี ก็อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะ และในวันนี้คุณครูและนักเรียนก็ได้นำความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาฝากกันค่ะ ได้แก่ การปฐมพยาบาลแผลถลอก การปฐมพยาบาลแผลฟกช้ำ การปฐมพยาบาลการถูกของมีคมบาด การปฐมพยาบาลเลือดกำเดาไหล การปฐมพยาบาลแมลงสัตว์กัดต่อย การปฐมพยาบาลสิ่งแปลกปลอมหรือผงฝุ่นเข้าตา การปฐมพยาบาลสิ่งแปลกปลอมติดคอ และการปฐมพยาบาลกระดูกหักค่ะ บาดแผลถลอกหมายถึงบาดแผลที่เกิดจากการถูกขีดข่วน บาดแผลชนิดนี้จะตื้นเพียงแค่ผิวหนังชั้นนอกเท่านั้น และมีเลือดออกมาเล็กน้อย ข้อควรระวังของบาดแผลชนิดนี้คือการติดเชื้อค่ะ แผลถลอกที่พบได้เสมอคือการหกล้มเข่าถลอก ดังนั้นเมื่อเกิดบาดแผลนี้ขึ้นต้องรีบทำการปฐมพยาบาล เพื่อลดอาการเจ็บปวด และป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแผล ได้แก่ ปากคีบ สำลี เบตาดีน แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำเกลือ และพลาสเตอร์ยาค่ะ ให้ชำระล้างบาดแผลด้วยน้ำสะอาด ถ้ามีเศษหิน ขี้ผง ทราย อยู่อยู่ในบาดแผล ให้ใช้น้ำสะอาดล้างออกให้หมด จากนั้นใช้ปากคีบสำลี ชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอหมาดๆ เช็ดรอบๆบาดแผล เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณรอบๆ ไม่ควรเช็ดลงบนบาดแผลโดยตรง เพราะจะทำให้เจ็บและแสบมาก เนื่องจากยังเป็นแผลสด และใช้สำลีชุบเบตาดีนใส่แผลสด ทาลงบนบาดแผล และปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ต้องปิดบาดแผล ยกเว้นบาดแผลที่เท้าซึ่งควรปิดด้วยผ้าก๊อซสะอาด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองค่ะ และระวังอย่าให้บาดแผลถูกน้ำ และไม่ควรแกะหรือเกาบาดแผลที่แห้งตกสะเก็ดแล้ว เพราะจะทำให้เลือดไหลอีก สะเก็ดแผลเหล่านั้นจะแห้งและหลุดไปเอง ลักษณะบาดแผลฟกช้ำ บาดแผลฟกช้ำจะไม่มีร่องรอยของผิวหนังภายนอก แต่มีการฉีกขาดของเนื้อเยื่อและหลอดเลือดบริเวณที่อยู่ใต้ผิวหนัง มักเกิดจากแรงกระแทกจากของที่ไม่มีคม เช่น การถูกชน หกล้ม ทำให้เห็นเป็นรอยฟกช้ำ บวมแดง หรือเขียวนั่นเอง อุปกรณ์การปฐมพยาบาล ได้แก่ ผ้าพันแผลชนิดม้วน เจลประคบเย็น หรือผ้าขนหนูห่อน้ำแข็งค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้ประคบบริเวณนั้นด้วยความเย็น เพราะความเย็นจะช่วยให้เลือดใต้ผิวหนังบริเวณนั้นออกน้อยลง อาจใช้ผ้าชุบน้ำเย็นประคบ หรือใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบเบาๆก็ได้ ถ้าบาดแผลฟกช้ำเกิดขึ้นกับอวัยวะที่ต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอ เช่น ข้อมือ ข้อเท้า หรือข้อศอก ให้ใช้ผ้าพันแผลชนิดม้วนที่ยืดหยุ่นได้ พันรอบข้อเหล่านั้นให้แน่นพอสมควร เพื่อช่วยให้อวัยวะที่มีบาดแผลอยู่นิ่งๆ และพยายามอย่าเคลื่อนไหวบาดแผลนั้น และรอยช้ำจะค่อยๆจางหายไปเอง ลักษณะของบาดแผลจะเป็นบาดแผลแยกหรือบาดแผลเปิด เป็นบาดแผลที่เกิดจากการฉีกขาดของผิวหนังชั้นนอกหรือเนื้อเยื่อจากการถูกของมีคมบาด แทง กรีด หรือวัตถุกระแทกแรงๆจนเกิดบาดแผล อาจมองเห็นมีเลือดไหลออกมาได้ค่ะ อุปกรณ์การทำแผลได้แก่ ปากคีบสำลี พลาสเตอร์หรือผ้าก๊อซ เบตาดีน แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำเกลือค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้ใช้สำลีเช็ดเลือดและกดห้ามเลือดไว้ จากนั้นใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดบริเวณรอบๆแผล ระวังอย่าให้โดนแผลสดเพราะอาจจะทำให้เจ็บได้ ใช้สำลีชุบเบตาดีน ทาที่บริเวณรอบๆแผล และจากนั้นใช้ผ้าพันแผลหรือพลาสเตอร์ปิดแผล เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่บาดแผล ในกรณีที่บาดแผลรุนแรงให้รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลค่ะ การปฐมพยาบาลเลือดกำเดาไหล สาเหตุของเลือดกำเดาไหล อาจเกิดจากการล้วงแคะแกะเกาในโพรงจมูก หรือการสั่งน้ำมูกอย่างรุนแรง การจามบ่อย หรือปฏิกิริยาการแพ้สารเคมี หรือมลพิษทางสิ่งแวดล้อม อุบัติเหตุจากการถูกกระแทก หรืออุณหภูมิต่ำลง อากาศหนาว อากาศแห้ง หรือสภาพอากาศที่ร้อนจัดค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปฐมพยาบาลได้แก่ เจลประคบเย็น ผ้าขนหนู หรือน้ำแข็งค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ใช้มือบีบปลายจมูก และให้หายใจทางปาก โดยบีบปลายจมูกไว้ สิบ นาที และค่อยๆคลายมือออก ถ้าเลือดยังไหล ให้บีบต่ออีกประมาณ สิบ นาที และถ้าภายใน ยี่สิบ นาที เลือดยังไม่หยุดไหล ให้รีบนำส่งโรงพยาบาล และถ้ามีเลือดออกมาก ให้ผู้ป่วยบ้วนน้ำเลือดหรือน้ำลายลงในอ่าง หรือในภาชนะที่รองรับ เมื่อเลือดหยุดแล้ว ให้ใช้ผ้าสะอาด เช็ดที่บริเวณจมูกและปาก จากนั้นประคบด้วยความเย็นไว้ประมาณ สิบ นาที ข้อห้ามเมื่อเลือดกำเดาไหล ห้ามสั่งน้ำมูกหรือล้วงแคะขยี้จมูก เพราะจะทำให้อาการแย่ลงค่ะ การปฐมพยาบาลแมลงสัตว์กัดต่อย แมลงมีหลายชนิดที่มีเหล็กใน เช่น ผึ้ง ต่อ แตน เมื่อถูกต่อยแล้วมันจะทิ้งเหล็กในเอาไว้ ซึ่งเหล็กในมีฤทธิ์เป็นกรด บริเวณที่ถูกต่อยจะบวมแดงคันและปวดมาก จะน้อยหรือมากก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล อุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลได้แก่ สำลี น้ำเกลือ และอุปกรณ์ที่มีรูที่สามารถกดเหล็กในออกได้ เช่น กุญแจ และเจลประคบเย็นค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้ใช้ลูกกุญแจที่มีรูกดตรงจุดที่ถูกต่อย และใช้ที่คีบเพื่อคีบนำเหล็กในออก จากนั้นกดหรือรีดแผลเพื่อไล่น้ำพิษออก และใช้สำลี ชุบน้ำเกลือทาที่บริเวณรอบๆแผล จากนั้นให้ใช้เจลประคบบริเวณแผล เพื่อระงับอาการปวดและช่วยลดการซึมซาบของพิษ สังเกตดูอาการถ้าไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ การปฐมพยาบาลเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมหรือผงฝุ่นเข้าตา อุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลได้แก่ น้ำสะอาด ไม้พันสำลี และผ้าก๊อซปิดตา วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้เปิดลูกตาเพื่อหาสิ่งแปลกปลอม จากนั้นใช้น้ำสะอาด ล้างตา ถ้าฝุ่นผงติดที่ตาขาว ให้ใช้ปลายผ้าสะอาด หรือไม้พันสำลีเขี่ยเศษผงออก ถ้าผงฝุ่นติดแน่น หรือติดที่ตาดำ ให้ปิดด้วยผ้าก๊อซ และรีบนำส่งโรงพยาบาล การปฐมพยาบาลสิ่งแปลกปลอมติดคอ อาการที่สังเกตได้ ผู้ป่วยจะไม่สามารถพูดออกเสียงได้ และจะชี้ไปที่ลำคอของตนเอง เนื่องจากมีเศษอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมไปปิดกั้นที่ทางเดินหายใจ ผู้ป่วยอาจมีภาวะหน้าซีดเขียวตามมา หากไม่รีบทำการปฐมพยาบาล อาจนำไปสู่การเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจได้ค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลในกรณีเด็กทารก ให้จับเด็กอยู่ในสภาพที่นอนคว่ำ จากนั้นใช้สันมือ ดันแรงๆห้าครั้งที่บริเวณด้านหลังทรวงอกระหว่างกระดูกสะบัก หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และจัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย จากนั้นใช้สองนิ้วกดที่บริเวณกลางทรวงอกประมาณห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนเศษอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมกระเด็นหลุดออกมา หากเด็กหมดสติให้รีบทำการ ซี พี อาร์ และนำส่งโรงพยาบาลค่ะ ในกรณีเด็กอายุ สิบ ปีขึ้นไป ให้ใช้วิธีการรัดกระตุกหน้าท้อง ให้กำมือข้างที่ถนัด วางไว้บริเวณใต้ลิ้นปี่ และใช้มือข้างที่ไม่ถนัด ประกบและออกแรงดันเข้าหาตัว ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนอาหารกระเด็นหลุดออกมา หากเด็กหมดสติให้ทำการ ซี พี อาร์ และรีบนำส่งโรงพยาบาล การปฐมพยาบาลกระดูกหัก ลักษณะของกระดูกหัก กระดูกจะแยกออกจากกัน ก่อให้เกิดความเจ็บปวด บวม เคลื่อนไหวไม่ได้ หรือเคลื่อนไหวผิดปกติ เนื่องจากอุบัติเหตุเช่น ถูกรถชน หกล้ม ตกจากที่สูง หรือเป็นโรคกระดูกไม่แข็งแรงอยู่แล้ว หรือถ้าหากกระทบกระเทือนเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้กระดูกหักได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปฐมพยาบาล อาจใช้แผ่นไม้หรือหนังสือหนาๆ หรือใช้ผ้าสามเหลี่ยมในการยึด หรือถ้าหากมีผ้าที่สามารถใช้ประคองแขนได้ ก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้วางอวัยวะส่วนนั้นบนแผ่นไม้หรือหนังสือหนาๆ ใช้ผ้ายึดไว้ไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหว หรือสามารถใช้ผ้าพันที่ปลายแขน และใช้ผ้าคล้องกับคอไว้ค่ะ จากนั้นรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้กับตนเอง และสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้นะคะ วันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ